เคยสงสัยกันไหมครับว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำได้ยังไงกัน ภาพที่เห็นรถมันวิ่งไปเองบนถนนเลี้ยวโค้งเองหรือว่าหยุดตามสัญญาณไฟได้เองเป๊ะๆมันดูเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังความมหัศจรรย์พวกนี้เนี่ยนะ มันคือเทคโนโลยีที่ซับซ้อนแบบสุดๆเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำนี้ไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาสำรวจสมองของ Waymo Driver กันนะครับ ว่ามันทำงานยังไง ตั้งแต่การมองเห็น การตัดสินใจ ไปจนถึงการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย อะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการควบคุมรถยนต์อัจฉริยะพวกนี้ มาหาคำตอบกันครับ และนี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย รถยนต์พวกนี้มันขับเคลื่อนตัวเองได้ยังไงกันแน่ คำตอบก็คือมันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับสมองกลอัจฉริยะที่เรียกว่า Waymo Driver ที่ทำงานประสานกันเป็นระบบตลอดเวลาเพื่อควบคุมทุกอย่างของรถเลย เอาละครับ เรามาเริ่มไขปริศนาข้อแรกกันดีกว่า ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรคำตอบคือมันเริ่มจากการที่รถยนต์ต้องมองเห็น และรับรู้โลกรอบตัวมันให้ได้ก่อนครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีประสาทสัมผัสที่เหนือกว่าคนเราอีกนะ คือมันไม่ได้ใช้แค่ตาครับ แต่มันใช้ชุดเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบคันเลย ที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างภาพโลกแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา ทีนี้มาดูเซ็นเซอร์แต่ละตัวกันดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ตัวแรกเลย LiDAR เนี่ยมันเหมือนเป็นดวงตาสามมิติเลยครับทำให้รู้ระยะและขนาดของทุกอย่างได้แม่นยำมากๆ ส่วนเรดาร์โอ้โห ตัวนี้เจ๋งตรงที่มันมองทะลุสายฝน หรือหมอกหนาๆได้สบายเลย แล้วก็มีกล้องที่จะคอยบอกว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคืออะไร เป็นคน เป็นรถ หรือเป็นอะไรกันแน่ พอข้อมูลจากทุกส่วนมารวมกันปุ๊บ มันเลยกลายเป็นภาพของโลกที่สมบูรณ์และก็แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ โอเค พอรถเห็นโลกได้ชัดเจนแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น นี่แหละครับ คือขั้นตอนของการคาดการณ์อนาคต ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับ สมมติเราขับรถอยู่บนถนนแล้วเห็นคนปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้า ในหัวเราก็จะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เขาจะตรงไป จะเลี้ยวซ้าย หรือจะหยุด เอ ไอ ก็ต้องเจอกับคำถามเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แต่มันต้องคิดและตัดสินใจให้เร็วกว่าเราเยอะมาก และนี่คือความฉลาดของ เอ ไอ ครับ คือมันไม่ได้เดาสุ่มๆนะ แต่มันคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย โดยใช้ข้อมูลจากไหนรู้ไหมครับ จากประสบการณ์การขับขี่จริงบนถนนเป็นพันๆล้านไมล์ที่ผ่านมา มันเลยเรียนรู้พฤติกรรมของทุกสิ่งบนท้องถนน จนสามารถคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นเลยว่าอะไรน่าจะเกิดขึ้นต่อไป พอรับรู้ได้แล้ว คาดการณ์ได้แล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ คือส่วนที่เป็นสมองของระบบที่จะทำการตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะ คือ AI มันจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้มา ทั้งภาพ สาม มิติ ทั้งการคาดการณ์ต่างๆ มาประมวลผลปุ๊บ แล้วคำนวณหาเส้นทางที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดแค่ทางเดียวเท่านั้น จากนั้นก็สั่งการให้รถเคลื่อนที่ไปเลย ทั้งพวงมาลัย เบรก คันเร่ง ทุกอย่างต้องนุ่มนวลและแม่นยำ แต่จุดที่ทำให้ Waymo มันว้าวมากๆเลยก็คือตรงนี้ครับ คือรถทุกคันเนี่ยมันคุยกันได้ มันเชื่อมกันเป็นเครือข่ายอัจฉริยะเลย ลองนึกดูนะครับ ถ้ารถคันหนึ่งไปเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วมันเรียนรู้ที่จะรับมือได้สำเร็จ บทเรียนนั้นจะถูกแชร์ไปให้รถ Waymo คันอื่นๆ ทั้งหมดในทันที มันเหมือนกับรถทั้งฝูงฉลาดขึ้นพร้อมกันในพริบตาเดียวเลยครับ และแน่นอนครับ การเรียนรู้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น Waymo กำลังพัฒนาระบบให้มันฉลาดขึ้นไปอีก ด้วย AI ตัวใหม่ที่ล้ำกว่าเดิมอีกครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Waymo Foundation Model ครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกถึงพวกแชทบอทเก่งๆ ที่เราคุยด้วยรู้เรื่อง แล้วเอาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ให้เหตุผลแบบนั้นนะครับ มาใส่ไว้ในรถ โอ้โห แค่นี้ก็พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันจะทำให้รถเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากๆ บนถนนได้ดีขึ้นขนาดไหน แล้วก็ยังมีอีกตัวครับ เรียกว่า Agentic AI ตัวนี้เปรียบไปก็เหมือนกับการให้สามัญสำนึกกับรถยนต์เลย คือมันจะสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้มนุษย์มาบอกว่าต้องทำอะไร ซึ่งนี่แหละครับ คือการก้าวไปสู่การขับขี่อัตโนมัติแบบเต็มตัวจริง ๆ ดังนั้นนะครับเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันมีเป้าหมายสูงสุดแค่เรื่องเดียวเลยครับ นั่นก็คือการสร้างคนขับที่ปลอดภัยและไว้ใจได้มากที่สุดในโลกขึ้นมาให้ได้ และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าประสบการณ์ของรถแค่คันเดียว สามารถกลายเป็นสติปัญญาของรถทุกๆ คันได้ในทันที ลองนึกภาพดูสิครับว่าอนาคตของความปลอดภัยบนท้องถนนของเรา มันจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหน และอนาคตที่ว่าเนี่ยบางทีมันอาจจะมาถึงเร็วกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้นะครับ